จะเห็น
นี่ เราจะเข้าถ้ำกันแล้วเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเดินอย่างระมัดระวังนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อั่งเปาอยู่ที่ วัดถ้ำเสือ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่วัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ ก็ วัดถ้ำเสือนี้ก็จะมีทางขึ้นนะครับ เป็นบันไดนะครับ หรือว่า เป็นรถรางนะครับ ซึ่งรถรางเนี่ย ก็ จะมีค่าบริการนะครับ คนไทยนะครับ คนละ10 บาทนะครับ ขึ้นด้านบน นะครับ ส่วนใครอยากออกกำลังกายนะครับ ก็มีบันไดนะครับ ก็ไม่สูงมากนะครับ ก็แค่ เหนื่อยๆนิดนึงนะครับ
เด้งเด้ง เหมือนแมวตั้งวะ นะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง สูงไหม สูงไหม
เมื่อขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับของ
โอ้มาจากตรงนี้
วิวด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
เพื่อนๆเห็นวิวไหม
ไหนพาเพื่อนๆไปดูหน่อยครับ
ว้าว เห็นรถรางขึ้นไปด้วยเห็นรถรางลงไปดู
ลงไปแล้ว
รถรางเหรอ
ใกล้มันแล้วลูกว่า ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้มากนะ
นี่ครับ นี่คือรถรางที่ เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ก็ข้างบนลมแรงมากเลยนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นสบายสบาย นะครับ
ต่อไปเรา
บรรยากาศข้างบนนะครับ เมื่อเราเดินออกมาจาก
หมามีโต๊ะกินข้าวด้วย
ที่นั่งรถรางนะครับก็จะมีบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ
ผมสบายดี
ก็บรรยากาศข้างบนนะครับ เดือนนี้เป็นเดือน ธันวาคมนะครับ
แต่ไม่ได้นั่นรถลานแล้ว
ก็ ลมพัดเย็นสบายมากนะครับ
ตอนนี้ไม่ นั่นรถลานแล้วอะ
นี่เปาดูให้กันลูก องค์ใหญ่มาก อันนี้คือวัดถ้ำเสือนะลูกเปามาแล้วนะขอชื่อแล้วนะ
ก็จะเจอองค์พระขนาดใหญ่นะครับ มุมนี้จะสวยมากเลยนะครับ จะเห็น
นี่มีพญานาคใช่ไหม พญานาคเป็นรูปมังกรเป็น
เจดีย์ที่สวยมากนะครับ
หัวเหมือนเป็นมังกรตัวเป็นงูใช่ไหมลูก
เราก็ไปเดินดูรอบๆบริเวณดีกว่านะครับ ว่าในวัดถ้ำเสือนี่มีอะไรบ้างนะครับ
โอ้มีระฆังหลายใบเลย
มีระฆังหลายใบเลยนะครับ
ไม่ตี
เหมือนคล้ายๆต้นโพเลย ดูใบของต้นไม้
โอ้อันนี้คือต้นโพนะครับ
เปาดูใบของต้นไม้ เขาเป็นรูปทรงเหมือนหัวใจไหมลูก ทรงคล้ายๆใบโพเลย
สองไหม
เนาะเป็นรูปทรงเหมือนหัวใจไหม เป็นรูปหัวใจไหม <laughs> นั่นที่เขาเราตก ต้นไม้นั้นเหมือนใบโพนะลูกเขาเรียกว่าใบโพที่เป็น
เห็น ไหม
ลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจใช่ไหม
เราไปดูกันเถอะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะลองเดินวนทางนี้นะลูกเพราะเมื่อกี้เรามาจากทางนี้แหละโอ้แต่ว่าอันนั้นน่ะเหมือนของเป็นสถาปัตยกรรมของจีนเลยเปาที่อยู่ทางด้านขวามือของเรา นี่ขวามืออยู่นี่
เออใช่
เราเห็นไหมลูกเหมือนจีนเลยไหมลูก ใช่ไหมสวยงามมาก โอ้เปาดูฝั่งนี้สิ เป็นทุ่งนากว้างมาก
ทุ่งนา
ว้าวเปาดูเลยนั่นสัตว์อะไรลูก เต็มเลยเปาดูสัตว์สิ ตัวอะไรเปา
ปิมีแต่อูฐ
วออัว ใช่ไหม
มีแต่อูฐ
วออัววัวไหมลูก
มีอูฐ
เอ๊ะอูฐเหรอไม่ใช่อูฐลูกแต่ว่ามันมีโหนกใช่ไหมระวังตกลงไปด้วยนะครับลูก
มีวัวมีวัว
โอ้กว้างมากเลยลูก
มีวัว
ทุ่งหญ้ากว้าง
มีม้า โอ้ยอยากจะไปที่ทุ่งนานี้อ่ะ
ยาวไปนู่นเลยค่ะเปา ให้เพื่อนๆเห็นเนาะ
อยาก จะอยู่ที่ทุ่งนานี้ถ้าเจอยาอยากจะลงไปจะคือตะลุลงไปแล้วจะถึงเลย
มีเพื่อนๆเห็นไหมวัวอยู่ในทุ่งหญ้า ไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรทุ่งนาหรือทุ่งหญ้าก็ไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นทุ่งนานะครับ
กว้างขวางมากเลยครับ
วัวตกลงไปเลย
เป็น
ที่นี่ได้เห็นทั้งวิวทางน้ำกับวิ
วิวที่สวยมากเลยทางนี้นะ เห็นภูเขา
วที่เป็นทุ่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นแม่น้ำใช่ไหม
แล้วมีภูเขาด้วย ใช่ ร่มรื่นด้วยถึงแม้มีแดดแต่ว่าอากาศเย็นสบายมากตอนนี้ ใช่ไหมครับ นี่ปอเห็นเหมือนสถาปัตยกรรมวัดจีนเลยปอลูกอยู่ฝั่งนู้นนู่น เห็นไหมลวดลายเหมือนคล้ายๆจีนเลย
ใช่
ใช่ไหมลูกเนี่ยอันเนี้ยเปาลูกที่เป็นวัดไทยเปาสังเกตนะลูกมันจะมีพวกลายต่างๆเห็นไหมลวดลายที่สวยงามนะ เปาดูแล้วก็จะรู้เลยว่ามันเป็นแบบ เอกลักษณ์ของบ้านเราอะลูกเอกลักษณ์ของไทยเรานะ
โอเคเราลงไปกันเถอะ
อ่ะมาฝั่งนี้ครับเราหลบแดดกันนิดนึง เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นรอบแรกรอบขึ้นมาเราขึ้นมาด้วยรถรางถูกไหมครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงเดินลงดูเพื่อออกกำลังกายกันดีกว่าไปกันเลย
ตอนนี้เราจะออกกำลังใจอยู่นะ โอ้
โอ้โห ไม่เลย
คนเยอะมาก คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยอะ
ใช่คนเยอะมากเลยครับผม
ซึ่งใส่คนที่ชอบมากวัดถ้ำเสือ
ค่อยๆลง
อะไร ศูนย์ พ่อแล้วว่ามันศูนย์
มาม่าจับมาม่าก็พอลูก
แต่พ่อบอกแล้วว่ามันศูนย์
ครับผม
อุ้ย
เราค่อยๆเดินลงลูกเรามองแค่บันไดก็พอเรามองบันไดนะโอเค เอ๊ะ ค่อยๆมา มาม่าลืมไง
เจ็ด
ว่านับได้กี่ขั้นนะ
ตัน ใช้ เป็น วันเลย มาเดี๋ยวต้องใช้เป็นวัน
อะไรนะครับ
เดี๋ยวต้องใช้เป็นวันอ่ะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกลูก
คนนี้ยืนสลับอัมโต
เก่งมาก เก่งมากเลย เปาลูกวันนี้เรากำลังจะขึ้นไปไหนขึ้นถ้ำ
ถ้ำ
เพื่อไปดูไปกราบสรีระหลวงพ่อชื่น นะคะ แล้วก็
พ่อชื่อคืออะไร
หลวงพ่อชื่นก็เป็นหลวงพ่อองค์หนึ่ง อ๋ออันนั้นก็เป็นทางที่ขึ้นไปดู หมอม้าเริ่มพูดช้าลงเพราะว่าเหนื่อยเหมือนกันนะนี่
เฮ้
โอ้เรามาอยู่ในถ้ำแล้วครับ เราต้องถอดรองเท้าก่อนไหมครับ
เฮ้ยเขาถุงดินเหรอ เฮ้ย
เราจะลงไปไหม
เขาถุงดิน
เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปเข้าถ้ำกันนะครับแต่ก่อนอื่น เราต้องวัดกรอง ตรวจคัดกรองก่อน ตรงไหนเราต้องตรวจคัดกรองก่อนลูก โอเค ไปเลยครับ แล้วทีนี้เราจะเข้าถ้ำกันแล้วเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเดินอย่างระมัดระวังนะครับ ดูถ้ำกันครับ เดินมาดูก่อนว่าตรงนี้เป็นอะไรครับเจ้าแม่กวนอิมครับอั่งเปา พิซซ่าเจ้าแม่กวนอิมครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นแห่งอ่างนะครับเขาไปดูข้างในมีอะไรบ้างครับ ระวังนะครับระวังทางต่างระดับนะครับ แป๊บนึงนะลูกคุณมาดูก่อน ดูครับ อาทิตย์เจ้าหกโจ้เลย เจ้าหกโจ้ก็หกแกมุ่งเองอ้าง มาที่ฐาน ฟ้าขึ้นไปจุดภาพค่อยๆเดินด้วยลูก ข้างนี้ เย็นสบายเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำใช่ไหม เราอยู่ในถ้ำเงียบไหม เงียบใช่ไหม เดินตามหมามาไม่เป็นไรลูก โจ้คุ้มครอง ลองตก เดินดีๆนะครับห้ามวิ่งห้ามเล่นนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวลื่นลูก นี่ไหว้ฤาษีลูก ไหว้องค์เสือเลยนะไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุ้มครองให้เดินทางไปไหนปลอดภัยครับ
อันนี้ไปขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ subscribe ด้วยบ๊ายบาย
<laughs>